เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถบ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยกริบเลยครับ รถปี 2012 ขายเพียง 79,000 บาทเท่านั้นเอง เจ้าของขายเองครับ ชื่อเจ้าของเองเลย สภาพสวยดีอย่างนี้ครับ ราคาก็สุดคุ้ม สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับซื้อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ชื่อเจ้าของเองเลยนะครับ ปี 2012 ครับ เป็นเชฟ ครูซปี 2012 ภาษี 68 เครื่องดีมากครับ เกียร์ดี ช่วงล่างนิ่ม แอร์เย็นฉ่ำๆ ห้องเก็บสัมภาระสะอาดกว้างขวางครับ ใช้ 2 ระบบนะครับ น้ำมันและแก๊สครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองครับ ประหยัดสุดๆเลยครับ 79,000 บาทเท่านั้นเอง เลขไมล์อยู่ที่ 260,000 นะครับ มีเล่มนะครับ ราคานี้มีเล่มทะเบียนชุดโอนครบ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆไว้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่อุดรนะครับ อยู่ในเมืองสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เกียร์ออโต้ ภายในยังสวยครับ เบาะฟูๆ ไม่ขาดไม่แฟบ เบาะหนังนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ